สบายดีสบายดีพี่น้องมื้อนี้มาพบกับช่องสแลปัญญาศูนย์หนึ่งเนาะพี่น้องมื้อนี้นะ แม่ยายป๊อกสิพาเฮ็ดกันขนมมกเนาะพี่น้อง หรือว่าสิเอิ้นว่าข้าวต้มมกก็ได้เนาะพี่น้องบ้านเราเอิ้นอั่น
ต้มผัด
ข้าวต้มผัดนะเนาะแม่ บ้านสแลสิเอิ้นข้าวต้มผัดเนาะพี่น้องเฮ็ดแบบใจถั่วเหลืองเนาะพี่น้องห่อ
ห่อหมก ต้มห่อหมก
นึ่งข้าวแล้วก็ซาวใส่น้ำตาลเนาะพี่น้องแล้วก็ห่อแต่ว่า ตอนแม่ยายป๊อกเฮ็ดตอนแม่ยายป๊อกนั้นสแลบ่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่ามันยังเช้าโพดย้านบ่เห็นทันละแจ้ง ก็เลยสิมาถ่ายเบิ่งตอนนี้เอาเนาะพี่น้อง มื้อนี้เตรียมเนาะพี่น้องอันที่จริงก็ก็จะเตรียมแบบลงวัดห่อข้าวประดับดินเนาะพี่น้องมื้ออื่นเนาะแต่ว่าเพิ่นให้ปิดวัดเนาะพี่น้องเพิ่นบ่ให้เฮ็ดบ่ให้ใส่บาตรเพราะว่าพยาธิโควิดระบาดแรงเนาะเพิ่นว่าให้ปิดวัดบ่ให้เฮ็ดเนาะพี่น้องก็เลยหยุดซะก่อนเนาะพี่น้อง
มันบ่ได้เฮ็ด ก็เลยมาเฮ็ดกิน
เพื่อความปลอดภัยเราเองเนาะพี่น้อง พยาธิระบาดแรงเนาะเฮ็ดกินเองบัดนี้เนาะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดไปไสดอก แบบที่ว่าเราเคยเฮ็ดนี่เนาะพี่น้องซุเพิ่นก็เฮ็ดกินเองเนาะพี่น้องลงวัดเพิ่นก็ปิดวัดเนาะเพิ่นบ่ให้ใส่บาตรบ่ให้ ลงไปซุมไปแซวบ่ให้นั่งรวมกันเนาะพี่น้องย้านมันติดเพราะว่ามันหลายคนลงไปเนาะ เพิ่นก็เลยให้ปิดวัดเนาะพี่น้องบ่ให้เฮ็ดเพียงบ่ให้มีงานจัดงานเพียงเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องปะไปเบิ่งแม่ยายป๊อกพาเฮ็ดเลยบัดนี้นะ นี่พี่น้องอันนี้นะ
ใส่ไข่มัน
ใจถั่ว ถั่วเหลืองเนาะพี่น้องอันนี้ก็ข้าวเหนียวค่ะนึ่งมา นี่
บุกบักข้าวนี่น้ำกะทิน้ำตาลนะ
มีน้ำมะพร้าว ฮะ
อ่ามาแหละสุกเล็ก
ป้า แม่เพี้ยนเนี่ยนะ
ลาบเลือดลาบเลือด
พี่น้อง
กินข้าวอะไรจะห่อข้าวต้ม
แม่ยายนะ แม่ยายนะลาบเลือดมาให้เด้อพี่น้อง ดูปู้หน้าตานะพี่น้องอ่ะแม่ยายป๊อกใส่น้ำตาลลงไป
สวยมากเลย
ใส่น้ำ ใส่น้ำตาลแล้วเอาน้ำกะทิละลงบ่แม่
เออ เอาทีแล้วแม่จะกินท่านได้กินมากินน้ำเดียวกันแหละเอามางุ่มก่อน
เออ มากินน้ำเดียวกันซาวอันนี้ก่อนค่ะหนึ่ง
กินสิบ่งุ่มเลย ไปโลด แมงวันบ่ตอมบ่เอาไปได้แหละตัวนี้
เอาเข้าตู้เย็นแล้วอันนั้น ซาวอันนี้ก่อนบัดสิกินเอาออกมา
โอ้ยสิขาตู้เย็นอืม
อันนี้นะใจถั่วเหลืองนะพี่น้องต้ม
หนึ่ง
ต้มแล้วก็ซาวใส่น้ำตาล
เสีย
อ่ะซิมดู
หนึ่ง หนึ่งแล้วก็มาตำ
หนึ่งแล้วก็มาตำมาเลยนะ
เออ
นี่ว่าต้ม
บอหนึ่งเอา
จะหนึ่งเอา
เออเอามาฮะก็มาหนึ่ง
หนึ่งเนาะพี่น้อง นี่ว่านี่ว่าต้มไม่ยันนะเพิ่นหนึ่งเอา
ไว้
อ่ะใส่น้ำตาลแล้วเอาน้ำกะทิลงลงเนาะพี่น้อง
เกลือเด้ฮุบลงในแม่เกลือ
น้ำมะพร้าวแล้วเพิ่นคั้นเอา
โอ้ยโหลงแม่เกลือ
แต่สแลซื้อกะทินำกล่องหนึ่ง
เขาบอก ใช่โลนะอีเพียงสิบ่พอน่ะน่ะ
เฮ็ดเฮ็ดกินเองนะพี่น้อง
อืม
ใส่ทั้งมือทั้งบวงเด้อเพราะว่าเราเฮ็ดกินเองเป็นกันเองนะพี่น้อง คันแม่นใส่บวงมันแบบมันแบบบ่ทั่วนะพี่น้อง
บ่พักมือเลย
อันน้ำตัวนี้นะเฮาคั้น
อันแซ่ตัวนี้
จากมะพร้าวเนาะพี่น้อง ตัวพู้นน่ะเป็น
อันแซ่อันนี้หัว
กะทิหัวบ่น่ะเป็นตุกน่ะซื้อเอา
โอ้
<laughs> อันตัวถอกลงเมื่อกี้น่ะคั้นเอาเองเนาะพี่น้อง อ้าว
หัวมันแท้ๆหัวสดๆเลย
บ่ได้หาหึงได้กินโลดมื้อเช้าแล้วก็กินโลดเลย
<laughs> ซ่าแล้วกินโลแล้วมันหวาน
เสียที่ลืม
เฮาแล้วแต่กี้ยังน้อยนะ
ลืมอย่างหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ลืมเพียง
มาแล้วใบเตยมาใส่เคี้ยว
เตย
ลืมใบเตยเออพี่น้อง
ทอม เลย
แม่ใหญ่ป๊อกลืมใส่ใบเตยมันละบ่หอมปานใด การพี่น้องพี่น้องหนึ่งนะพี่น้องใส่ใบเตยนำเด้อพี่น้องมันจั่งหอม
หึงมาเคี้ยว
อ้าวซาว นึ่งข้าวแล้วก็มาอั่นซาวใส่น้ำตาลใส่กะทิเนาะพี่น้อง ตัวนี้ก็นึ่งคือกันเนาะแม่ยายนานึ่ง แต่กี้เฮ็ดอีแม่เลาต้มเอาเอ้ย
เออ
ต้มแล้วก็มานึ่งบ่ต้มคราวหนึ่งน่ะ
หมด บ่จะมาไว้
เออจะมา
เอามาไว้เขามาหนึ่ง
อ้าวมักหวานส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้นเนาะพี่น้อง
ใส่
ส่วนสีหวาน
ลงไป หวาน คนเบิ่งกันที่เบิ่งมันบ่หวานก็ใส่ใหม่อีก เกลือใส่หลายอยู่บ่เกลือ
ไอ้เตย
อ้าวใส่ลงไป
อ๋อ
ข้าวต้มผัดเนาะพี่น้อง บ้านสะไหลเอิ้นน่ะ ซาวๆๆ
พอแล้วก็ยายกิน
ข้าวห่อหมก
ห่อแล้วก็ปั้นกันเนาะพี่น้องในกลุ่มนี้นะ เพราะว่าเคยเฮ็ดทุกๆปีเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ลงวัดเนาะปีนี้น่ะบ่ได้ลงก็
ปีนี้
ปีนี้โรคโควิดเพิ่นบอกให้ตักบาตรยาหน้า
เลยห่อกินนะ
ปิดวัดไว้แหละ
โควิด <laughs> เพิ่นปิดวัดเนาะพี่น้องโควิดเพิ่นบ่ให้ตักบาตรหยาดน้ำนั่นล่ะ
ผมเรื่องบ่
คือสะแหลว่าเนาะพี่น้อง
เฮา
เวลาเราลงไปใส่บาตรคนมันก็สิหลายแหน่มันนั่งซุมแซวใกล้กันหลายเพิ่นก็เลยตัดสินใจ
เอามัน
ปิดวัดซะเนาะพี่น้อง มันใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาแล้วพี่น้อง เพราะว่าเขตใกล้เคียงบ้านใกล้เคียงสะแหลนะติดเบิดแล้วเนาะพี่น้องยังแต่บ้านสะแหลกับแถวเขตคำหลวงขึ้นไปเนาะพี่น้อง มาฮอดบ้านซอกบ้านแซงแล้ว
อ้วนเกลือ
อ้าวซีมบัดนี้ ซีมดู
หวาน
ฝีมือตัวเอง
หวานดอก
หวานอยู่
กินน้ำหัวอีกก่อน
อ่ะ
เกลือติดในมือหรอเข้ม
เข้มซีมไหมซะ ก็ติดในมือเข้มน่ะซีมไหม
รู้มือมาเกลือ
อือ
อะไรยังไม่ยักก่อน
นี่พี่น้องเมียเวิร์นมาแล้วห่อเด้อมียายเหลืองในทางหลังนะ
ไปห่อหนึงอ่ะเด้อนี่งามๆนะของแม่เวิร์นน่ะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
มียายเหลือง
ในเรื่องฮอบ่เป็น นั่งเบิ่งก่อน
แม่ยายเหลืองเป็นคนออกทุน แม่ยายเหลืองห่อเป็นแม่ยายเหลืองเป็นคนออกทุน แล้วก็ย้ายกันในกลุ่มเนาะพี่น้องวันนี้เฮ็ดกิน
บ่ได้ใส่บาตรก็ให้กินอ้าว
บ่ได้ใส่บาตรก็เฮ็ดกินเอาซุเพิ่นว่าบ่เคยเฮ็ดเนาะพี่น้อง
อีหัวดำแล้วกิน
นี่เนาะพี่น้องนี่มีเวอร์ได้ห่อหนึ่งอะเด้อ ข้าวต้มผัดนะบ้านเฮาเอิ้น ก็ไทยเอิ้นขนมหยังก็ <laughs> อันนี้นะ
ผม ใจ จะเอิญว่าอะไร
ใจถั่วเหลืองแน่เนี่ยเฮาใส่
จะเอิญว่าอะไร
นี่เบิ่งมียนะห่อ สแลก็ห่อบ่เป็นคือเดียวกับมียเหลืองอะพี่น้อง <laughs> ได้แต่นั่งเบิ่งแต่เทื่อน่ะยามอยากบ่ได้ห่อได้ตักใส่ถ้วยคู่กับข้าวแล้วเฮาเฮ็ดอาจารย์มาน่ะ
นางกะทิลายกระแสบเราได้นางเลย
ห่อ เออห่อกับแม่น่ะ
เอออันน้ำกะทิราดมันสิเป็นคือแบบ
ตักกินตักกินแห้งอิ่มไว้
เออ
เออ
สิลายแห้งกะทิ
กิน แหละ
นี่เนาะพี่น้อง
มันใหญ่กะสีก็เด้อ ตัวหนกตัวใหญ่
นี่ ห่อไปได้อยู่บ่นี่
ไม่ต้อง
นี่แหละ
อ่า
เท้า
น้ำมันทองงองามกว่าป่านี่
พับเขาเนาะพี่น้อง
เนาะ โอ้ยไทเมืองก็แหงห่อน้อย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 ไทเมืองนะ
รัดเอาไม้ก็ได้
ก็จะเองเฮ็ดงามเนาะ
เออน้อยเพียงคาแขก
เออ
ก็จะเฮ็ดเป็น
เอาคือก็จะห่อคายนี่ค่ะเทห่อใหญ่
เอาหัว
อ่า ห่อใหญ่อยู่แล้ว
ใหญ่อยู่ประจำนะ จ้าแหละ
นี่พี่น้อง
มันใหญ่
ตัด
อะไรมันมาติดกันเด้อ
เฮ็ดห่อใหญ่ๆแล้วมันจะกินห่อเดียวมันจะอิ่มบัดเดียว
เยอะๆ
ใส่ใส่ใส่หลายๆโลดใส่ให้มันหลายอยู่มันยังเหลืองกับเบิ่งคือพ่อเพิ่นได้เพิ่นห่อบ่เป็น
เอาบัวไม้ในก้อน อันไหนบัวตัดใส่
เบิ่งเบิ่งคือกันนะพี่น้อง
อ๋อเป็นพี่น้องอานางเบิ่งทุกคน
ทางเบิ่ง อ้าว เนาะพี่น้องตัดตัดใบตองเป็นแบบนี้ แล้วก็พับเป็น
เพื่อนไก่เดียวได้นี่นะโมเมนต์เพื่อนอื่นนะเพื่อนไก่เดียวได้
พับเป็นสามเหลี่ยมบ่ เกินไก่เดียวแล้วพี่น้อง
เลือดติดๆกัน
ต่อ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 กันไปเลยติดติดกันไปเลย อ้าว ห่อ
เจ้านาเปิดว่า ยันโควิดคือมาหลายคนแท้
บ่บ้านเฮาปลอดภัยเด้อบ้านเฮาน่ะพื้นที่สีเขียวเด้อบ้านเฮา
ปลอดภัยพี่น้องเอ้ยบ่อยบ่อยอันนั้นโรคภัยไข้เจ็บก็มีหมด ไปน้ำฝนน้ำแดดน้ำลม
ใหญ่เพื่อนรวม
มันหายมันจืดมันจาง
อ่ะ มีแต่คนกลุ่มกันเองพี่น้องบ่ไปใส่กลุ่มนี้นะมีแต่
เอ้ยไม่ต้องไม่ไงโบตัดออก
ไปทง <laughs> เขาดงเขาป่า
พี่น้องสิเบื่อแล้วเนาะ
พี่น้องสิเบื่อ กลุ่มเฮาน่ะซ้ายลุยได้กลุ่มเฮานะ
ไม่ได้มาหากินบ่ได้แหละพากันไปแต่เดียวแหละ
นี่เนาะพี่น้อง ตักใจใส่
ว่านี่นะที่เจอข้างถือแหงเนาะจะสิได้เงินเลย
ห่อๆแล้วก็เอาไปหนึ่งนำเนาะพี่น้อง
มาขนาด
ว่าเดี๋ยวนี้ก็ว่า
เบิ่ง
มาตัก
อาม่าเขามานั่งเอา
เออ บ่ให้หูนี่แหละ
เขา ฮะแต่เขาก็
แม่ป๊อก
ตักมา
จักแต่เขาเขาไปยากไปเลยเขาไปยากเขา
ตักใส่ให้แม่นะ
ตักใส่มา
จัก นี่ย่ามใดอะไร คนเอาตอนนี้เขาไปถามมึง
ว่าเอามาต้องเขตบ้านเขาเองเนาะ
มีป๊อกห่อเด้อทับอีทน่ะแบบนี้เด้อแม่อ่ะ
มาหายตัว
เฮ็ดเบิ่งดูห่อทับอีทน่ะ
น้อยฮักเออน้อยฮักกันยังได้ไหมล่ะวะ
นี่เนาะพี่น้องจับแบบนี้นี่พับ
เบิ่งนะ
บ่วงกูกับบ่นี้วะ
เข่าเป็นสามเหลี่ยม
เออ
ตักเขาใส่แบบนี้พี่น้อง
หวานแห้งอันนี้
นี่
หวานบ่
โอ้ยเฮ็ดหวานๆหลุดแล้วเจี๊ยบใจโลด
ถ้าไหนซีมนะอันนี้หวานเดือนน่ะ
ใจกับหวานนั่นมันก็ได้
เอาใจใส่แบบนี้เนาะพี่น้อง
ซ้นบ่ไม่ไงเรื่อง
ใส่หลายหลอดใส่นะ
ซ้นหอบ่
แม่ไก่ อ้าวห่อบัดนี้
เออไอ้เนี่ยเด้นี่ยังเป็นโรคโควิดหรือเปล่าพี่น้อง
ไอ้แล้วมัน มันจะเลี้ยงไอ้เลย
เบิ่ง ไม่ไงบ้านสิซีมกันเด้อ
ชิมเลย
ซีมมันก่อน
เดพับเขาเนาะพี่น้องมา
แซ่บ ขนาดท่านใส่ไม่ต้องไม่
จะมาตัดกันหน่อยไหม
พอดีเลย
แต่ใส่ไม่ต้องแห้งกับแซ่บพี่น้องเอ้ย
นี่ นี่พี่น้อง นี่ ได้เลย หอม ข้าวต้มพัด
ไงบอกว่าแมงโบไง
เยอะ
ยายและอีเมลแล้ววะ
อามา
จนจะอิ่มไหมนี่เนาะพี่น้อง
ผมไม่ไงว่าเนี่ยนอนนอดไปบอก
อ้าว พอ
โอ้ยไอ้
<laughs> พอไปน้ำกินไปน้ำเด้อทางนี่นะ
ยังคือว่าท่านกินยังท่านโอ้เนาะ ติดแต่บ่จัก
นี่โควิดบ่
ติดโควิดแต่บ่จัก เรื่องท่าน
เอาเนาะพี่น้อง
แหละ
แม่จะซีมันนี่นะ
บ่ได้สิ
จะกินยังมา
ได้แหละสิไม่เดียว
พ่อ
ได้กันเลยงามจ้ะ งามมัน
พอไปน้ำกินไปน้ำมันพี่น้อง
มันแซ่บเลย
มันนี่ก็ชื่องาม
บ่มีอยากนึงอีก
อันบนมันก็หุ่นใจแท้เนาะเขาโตขึ้นเลยนะ บนน่ะ
เอาใจใส่เนาะพี่น้องใจถั่วเหลือง
ร้านโลนึงที่พ่อโอ้ยโลนึงกันแล้วอ่ะ
แจกคุณและโลนึง
กลัว หาพัน
อ้าว ห่อนะพี่น้อง ค่าเดียวห่อขนม ห้อยหลายคนแบบนี้นะ
มันหนึ่งคนหนึ่งมาก
ค่าเดียวแล้ว
พอแล้วมันหนึ่งคนหนึ่งมัน
ห่อแล้วมันหนึ่งไฟหนึ่งมัน
โอ้ยไหนละ
คนเดียวอยู่
เตาไฟเตามันเด้อห่อละ มาพี่น้องสิเฮียมันเนียนป๊อกเลยแม่ทางใดเอาทางนี้บ่
นั่นแหละก็ได้นั่นก็ได้ ทั้งปลายมันก็
เฮ็ดได้น่ะ
อันนี้ อันนี้อันนี้เฮ็ดจอกเฮ็ดจอก
มันคือบ่ขึ้นแบบของเจ้า
โอ้ ย โอ้ย
เบิ่งซะแหล่เฮ็ดก่อน
แม่เยอะใหญ่โพดว่ะ
เออ
เอาลงเลิกๆจอกมันน่ะ
เออด้วยจอกมันน่ะ
ว่ามีเรื่องบ่เป็นก็ยังบอกได้
เฮ็ดอันนี้เฮ็ดอันนี้
อย่าเลี้ยวมาเป็นอย่าเลี้ยวอย่างบอกจ้ะ
อันนี้ เอออันนี้
ของเฮาขึ้นยาวแต่จ้ะ
ซีมบอก ตั้งคุณก็ได้
ซีมซีม
ใส่ขาวเด้อพี่น้องมาเนี่ย
กินแล้วเด้อพี่น้องกินอิ่มท้องไผท้องมัน
ตายโควิดบ่ได้กินแน่เนาะ
อืม
เราก็อีแหละ
แม่ใหญ่ป๊อกตายย้อนโควิดบ่ได้กินเขาหลายโพดจังแม่
ได้แหละ
เอาออก
เออเฮ็ดได้นี่เฮ็ดได้นี่แน่
อ้าวตะแหล่เฮ็ดแล้วบาด
นี่ได้ไป
เป็นอยู่บ่วะ
เฮ็ดได้แม่
นี่ กระเบื้องแหละ
หาเอาหาบัวกับเจ้าก่อน
ลืมก่อน ร้านซื้อนะ
เฮ็ดไปน้ำกินไปน้ำเด้ออุ่นท้องไว้
ตัวมันแตกเลย
มันเหนียวเด้อเอ้ย ใส่ก็ได้เลยแล้ว เด้แล้วก็ผัดนั่นนี่
เทใส่ได้หลาย เทใส่ก่อน มีเรือเป็นคนก่อน
นี่
อ่ะตะแหล่สิห่อแล้วบาด
อ๋อใส่หลายๆนั่นน่ะ
เอาเด้อบาด
ใส่นะมันหลายกว่าขาวเลยนั่น
ตักออก
อ่ะเอาอีกแล้วเออ
เนื้อจะว่าใส่หลายกว่าค่ะ
อ้าว ครับเออ
เอาได้ไหม
ครับแล้วก็เด้เออเออ
เอาข้างนี้ก่อน นี่
ขามีก่อนเออแล้วก็พับขามีบีบเออ
บีบบีบ
นี่
นี่
เออ
เฮ็ดได้บัดนี้
หนูก็เฮ็ดได้ได้กันดิ
<laughs>
แน่โตบ่เกี่ยวแน่นี่แหละว่าตัวนี้
โอ้ย
ถ้าคือเกี่ยวอยู่
เด่นเด่
อันนี้มันบ่วิด
ผู้บ่เป็นก็บ่เป็นเด้อพี่น้องปึกแกผู้บ่เป็น
แน่
แม่ แม่
นี่
มันก็เป็นแบบนี้แม่
อ่า
เละเปะปะมีเรื่องอยากเฮ็ดก็ญ้อนนี่แหละ
เอามา มันเป็นเบลดเปะปะเถอะเนาะพี่น้อง เอาข้างนี้อ่ะ
นี่
ใจห่อนเฮ็ดบ่ได้เด้อขนมอันนี้นะขนมต้มอบ
ไปเฮ็ดขายบ่ได้ดอกซะแหละน่ะ
บ่ได้แล้วพี่น้องก็บ่ผ่านแล้ว
เด้เด้เออเกี่ยวบาดนึงแหละเออ
อืม
เออได้เรื่องบาด
เกี่ยวขึ้น เกี่ยวมันผิดก็ได้อ้าว
นี่ได้แล้วได้แล้ว
อ้าวพับไป
เป็นแล้วบาดนี้เป็นแล้ว
เป็น ไม่ตองจะแตก
เป็นกระจน เป็นกระจนแตกเออพับพะโลแตกก็ได้
เป็นกับไม่ตองจะแตกนะพี่น้อง
เป็นแล้วเป็นแล้วหนีบ
อืม
เนี่ยมันคือบ่เกี่ยวคือของชุมเจ้าซะ
เดี๋ยวมาแหน่
อย่ามาพับ
เด้
อืมยามัน
ยาแหละซ้ำนี่กินได้แหละเนาะพี่เนาะ
อืม
บ่ต้องหางาม
ยาวโพดบ่จักอันนี้
ตัดแล้ว
ตัดออกหน่อยหนึง
ให้มันได้ส่วนส่วน
เนี่ย
เออ
โคตร
ซับเท้า
เพื่อสิได้กินว่ามันง่ายเด้อพี่น้อง
ส่วนก้นส่วนก้น โอ้
แม่อันถ้าว่าอันนี้มันใหญ่โพด
อืมซับ
เด้สะเหล่ห่อเป็นน่ะได้
แดกลง อืม เกี่ยละพวง
เพื่อสิได้กิน
มาโซ่ซะแหละ
เพื่อสิได้กินก็พาแดก พับยังบ่ทันได้เดียวนึง เด้
เด้เด้
โอ้ยทับอีท
แน่สวยเลยเด้
อืม
ได้แล้วได้แล้วเอาไม้บาดนี้แห้งเป็นแล้วบาด
ทำไม ทำไม
ห่อแรก
ฮอแหละได้ทำอีท ฮอใหญ่ๆน่ะของเขาน่ะโอ้ยเดี๋ยวไปเหี้ยก็หมู
แล้วแหลมอิ่ม
ห่อที่สองเด้อพี่น้องเด้อ
พัดตั้งหัวกันนะนี่ก็ได้ แม่จะบีบแห้งบีบแห้งน้ำขาด
นี่แห้งมันแตก
เออไปตองเขาบ่ได้อันนี้
ถ้าไปต้นท่าน
ซื้อ
แต่เมื่อคืนอยู่มันน่ะบ่ได้ตาก
ตากได้ยามันเป็นหน้ายามันเสียไปเพราะว่าเดี๋ยวตานั่งมาแล้วก็จะสอดสอดอันนี้เลย
สนามันว่าแล้วหอเพิ่นเป็นมืออาชีพ
อือหือ
ศาสนา
พี่น้องเอ้ย
กันอะไร
อู้ของเอื่อยก็งามเว้ย
ยายเหลือแห่งมืออาชีพค่ะ
มันมาทำไงแหนี่นะ
งามตัด
มันจะอิ่มไว้
ไหน
อิ่มกินห่อเดียว
น้อยพี่น้องใส่ใจ
มันลายห่อ
แบบคำใหญ่ๆเลย
ถ้ามักใส่หลายๆใส่หลายเลย
ขนมก็ซื้อมาก็ส่งกิน
พี่หัวดำกินเด้อพี่น้อง
พี่น้อง
ซื้อมาแล้วบ่ได้ใส่พี่น้อง
ขนาดก็เจ้าปิดว่ายังพากันเฮ็ดเฮ็ดกิน เฮ็ดกินแล้ว
กินแล้วพี่หัวดำก็ทากินอยู่เหรอ
รู้ดัง
แมันพี่วัวโหลนได้ พี่วัวโหลนแล้วไฟเผาเนาะ
นี่
ยากไปหมดเนาะพี่น้องเนาะ ยากไปหมดโรคโควิด
แม่ ไม่ต้องขา
เอาข้างหน้ามันอยากขาดเอาทั้งโคก
เอาตัวนั้นพาขวางเออ ได้แหละนะมันวิทย์อยู่แหละ
โอ้ยบีบ
คนบ่เป็นเนาะ ถ้าคนเป็นนะเฮ็ดได้ก็เป็น คนบ่เป็นก็เพื่อสิได้เพื่อสิเข้าเหลี่ยมอีก
แม่นเด้อนี่ยากเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้กินบ่แม่นง่ายเอาห่อใหญ่ๆโลดของเฮา
ห่อแบบกระต้มน่ะเนาะ
พี่น้องพี่น้องของสะแหลห่อ <laughs> ซ้ำนี้
เบิ่ง
เพิ่มเด้อแหละได้รักกันให้นั่น
พี่น้องพี่น้องอ่ะมียาเรื่อง <laughs> มียาเรื่องเสียให้เบิ่งเพิ่นน่ะเบิ่งเพิ่นน่ะ
ถ้ามันอันนี้ได้
เมียเลี้ยงเสียให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
มันคลองใจลงนั่น
พี่น้อง
มียาเรื่องเสียให้เบิ่ง
เมียเลี้ยงน่ะ ห่อน่ะหมดหลายอันแล้วไม่ต้องเตะจักเพิ่นเฮ็ดได้ บีบไปบีบมามันแตก
เยี่ยมใส่ที่หนึ่งได้ป่านนี้ได้
มันว่าเป็นเนาะพี่น้องถ้าบ่เป็นเฮ็ดหยามเสียใบตองซื่อๆเนาะพี่น้องใบตองก็หายาก
เฮ็ดเสียไปตองซื่อแน่
นับไปใช่ไหม
แตกก็ได้น่ะ
เอาลองดูไปเรื่อง
แน่มันแตกเลยเนี่ยมันแตกแต่มัน
มันแตก แตกแล้ว
แตกแต่มันเนี่ย
อันนี้นะของเมเยเวอร์อันนี้นะของสแลเนาะพี่น้องเฮ็ดได้ซ้ำนี้ทีมไปนะอันเฮ็ดอันห่อบ่งามได้คุก็ได้อพี่น้อง อันนี้ของเมเยป๊อกนี่เพิ่นกำลังใส่ซึ่งเพิ่นสิหนังเนาะของของเมยนาน่ะนะงามได้ของเมยนาน่ะมึงดูอ่ะ
ห่อบ่งาม ห่อบ่งามมันก็ย้ายแล้ว
เกียงๆยาวๆงามๆเนาะพี่น้องนี่น้อยบ่ได้กินของยายนา เนี่ยเบิ่งเมยนาห่อ
ห่อขนมหมกก่อน
ห่อกับน้องมกว่าตัวนี้
เออ แล้ว
อันนี้ขนมมุกเนาะพี่น้องตัวนี้นะเฮ็ดแบบแบบขนมมุกเลยพ่อนอย
ตองนอก
เป็นน้อยๆสามเหลี่ยมนี่เห็นบ่พี่น้อง แบบได้ก็บ่เป็นเท่านะ นี่ นี่เนาะพี่น้อง
ห่อใหญ่
นี่เนาะ เป็นได้ได้ทางนี้
ในเรื่องน่ะเฮ็ดได้ก็บ่งามพี่น้องเอ้ย
อย่าเลย
อ่าต้อง
อ่ะอ่ะตัวนี้นะ ห่อข้าวต้มพัดแบบนี้เด้อนี่ แบบที่สอง
ใส่
ใช่
ห่อใหญ่ได้ห่อกิน
ห่อใหญ่
เพื่อนพวกให้เมืองห่อได้
ห่อใหญ่เด้อพี่น้องห่อกินนะ
แล้วเมืองห่อห่องามเลย
แต่เมืองก็จะห่องามเกลี้ยงๆน้อยๆพอดีกิน
ห่อขายห่อใหญ่ได้ก็ลุก
ลูกทื่นเท่าและเนาะซื้อมากับใช่กับ อันนี้
ห่อดอกยานบ่ตอบ่พอ
นี่เนาะพี่น้อง นี่ งามได้ของเฮียนะ เรียบร้อยพี่น้อง ทางนี้นับเขาซึ่งเลยเด้อ <laughs> จักหอ จักหอ
แล้วที่มา
สามสิบห้า
แหละ
เอาไปข้างใช้ไพ่หนึ่งบัดนี้ เอาข้างคืน ขนมมาใส่บัด เอาพี่น้อง
ละหนูว่าใส่น้ำว่าหรอก
ตัวขี้ละไอ้ของเฮาตัวแบบพันลอง เอาใส่ไปนะ ในแม่มันรูดเหรอเจ้ามันหนีบมันบ่เทิง
ได้ได้ได้นี่
ปงลงอ่า เอาใส่เลยตัวขี้ละ อ้าว ข้างไว้นะพี่น้อง พามเด้อสะแม่
เอาดิ
นี่เนาะพี่น้องมาแล้วเฮามาเบิ่งอันตอนสุกเนาะมาแล้วเนาะค้างไว้ก่อนเนาะ มามียายเหลืองกับมียายนาค่ะ
แต่พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดบ่เป็น
เรื่องเฮ็ดบ่
เฮ็ดบ่เป็นมันแตก มันเสียใบตองเนาะพี่น้อง เนาะพี่น้อง เรียบร้อย
เหลือแต่
เขายังเท่านี้ ใจเรือเนาะมียายปอกเสร็จหนึ่งเขาใส่อีกเนาะพี่น้องเพราะว่าใจมันเลือหลาย นี่เขามียายนา ก็มียายนาเนี่ยห้องงามกูโมแล้วมียายนา ยังนางขาเขาอีกเนาะพี่น้อง อันนี้ของแม่ใหญ่เวอร์น่ะ พี่น้องมาเบิ่งบัดนี้ขนมเฮานี่กะว่าคือสิสุกแล้วล่ะเนาะพี่น้อง โอ้ เปิดเบิ่ง
ยิ่งดี
นี่พี่น้อง นี่สีใบตองเปลี่ยนแล้วเนาะพี่น้อง สุก แม่ป๊อกว่าสุกแล้วล่ะแม่ป๊อก เบิ่งซะแล้วสิหาจองมาตักออกเนาะพี่น้อง
หนึ่งในแรกมันไม่หัว
ไฟแหลมไฟ
ฮ้อนเด้อพี่น้องเอ้ย
กับตักเอามาแล้วกะมา
อะไรขีบขีบ นี่ ปลาเฮาไปแกะเบิ่งหน้าตามันเนาะพี่น้องมา
เขาเลือกอยู่ได้
มาพี่น้องมาเบิ่งหน้าตา อืม
โอ้หัวเที่ยวแล้วมันเฮ็ดบ่ไหวติ
นี่พี่น้อง
ทำนี่เด้อ
รสชาติมันก็ออกหวานๆเนาะพี่น้อง
ต้มแล้วก็ต้มมันคือกินต่อบัดนี้อันนี้นั่น
นี่ อันที่จริงข้าวเราก็นึ่งสุกแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้
อันนี้นั่นโลนึง
มันนั่นถั่วเหลืองเราก็สุกเรียบร้อยแต่ว่าเราไปนึ่งอีกคือเก่าซื่อเนาะพี่น้อง
ข้าวอีก น้ำตาลโลนึงอันนั้นก็ได้ใช้ไม่กัน
นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะพี่น้อง ซีมเนาะพี่น้องมา
เรื่องห่อนะห่อเป็นมันน่ะบ่มาแม่แกบ่ได้
มันบวชมันบ่ไงนี่แหละเฮ็ดบักหลายๆก็ได้
อื ม พวกเพิ่นก็ห่อข้าวต้มอีกข้างหลัง ห่อเนื้อ หวาน เพราะว่า ในข้าวก็ใส่น้ำตาลเนาะพี่น้อง ใส่น้ำตาลใส่น้ำกะทิน้ำมะพร้าว
มันนุ่มกันอยู่
หวานเนาะพี่น้อง พอนึ่งแล้วเราก็มาส่งใส่
ไอ้อันบอกว่าบ่ให้คุณตุ้มนุ่มกันน่ะ
อืม ไกลมาก บ่ถือเจ้าของสะแหลเนาะ เจ้าของสะแหลใส่น่ะใจมันสิหลายเนาะพี่น้อง
ก็มันจุ่มน้ำมาแล้วเนี่ย
โอ้ยตัวนั้นนะ
อืม ไก่หวาน
เขาได้นั่งบอกเขานั่งเอาใส่อีก
หวาน
ห่อห่อแล้วก็มาต้มไว้ต้มมัน
เฮ็ดกินปั่นกันเองเนาะพี่น้อง
นี่
อืม ฮ้อน แบบ
หมูบ่ได้โต้กับปานได้
ฮ้อนพี่น้อง แบบว่า ซุเพิ่นนั่นเคยเฮ็ดเนาะพี่น้องเพราะว่ามันสิฮอดมื้อใส่บาตรแล้วเคยเฮ็ดเนาะพี่น้องแต่ว่า ปีนี้นะ มันลงบ่ได้เนาะพี่น้องลงใส่บาตรบ่ได้เนื่องจากว่า โควิดระบาดหนักเนาะเพิ่นก็เลยสั่งให้ปิดวัดปิดบ้านเนาะพี่น้องบ่ให้ไปนั่งซุมกันหลายคนปานเนาะพี่น้อง ซุมแม่ใหญ่ป๊อบัดเคยเฮ็ดเพิ่นก็เลย เฮ็ดกินยายกันในบ้านเนาะพี่น้อง เฮ็ดยายกันปั่นกันเนาะพี่น้องเฮ็ดกิน <laughs> ผู้ละ สิบซาวห่อเนาะพี่น้องสามสิบสี่สิบห่อเนาะพี่น้อง แม่ใหญ่เหลืองก็ห่อเป็น แม่ใหญ่เหลืองก็ไปซื้อน้ำตาลซื้ออัน อันนั้นมาให้ห่อเนาะ กับซุมแม่ใหญ่นาแล้วก็แม่ใหญ่เวอร์เนาะพี่น้อง เพราะว่าแต่ละเทื่อสิเฮ็ดลงใส่บาตรเนาะพี่น้องหลายแนว มีพาข้าวแต่ว่าปีนี้นะบ่มีเนาะพี่น้อง มีแต่ว่าเฮ็ดกิน เฮ็ดกินเราเองบัดนี้นะ หยุดซะก่อนเนาะปีนี้นะพี่น้อง เป็นปีที่แบบว่าอันตรายที่สุดนี่พี่น้องเอ้ย พยาธิระบาดหนักเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามสแลแหน่เด้อ บ๊ายบาย สบายดี